มี teaser หนังใหม่นะฮะ จากค่ายไฟว์สตาร์นะ หุ่นพยนต์นะฮะ ไม่ใช่หุ่นยนต์
หุ่นพยนต์แต่ละตัวแต่ละประเภท มีวิธีการทำที่แตกต่างกัน
โอ้
ทำขึ้นเพื่อปกปักรักษา หรือทำขึ้นให้ชั่วร้าย เป็นคุณไสยมนต์ดำ
โอมปลุกปลุกสารพัดกูจะปลุกกูจะปลุกกูจะปลุกพระภูมิเจ้าที่ กูจะปลุกทั้งคืนธานีกูจะปลุกนางพระธรณี กูจะปลุกพระฤาษีดาบสีกูจะปลุก
ว้าว โอ้9 มีนาคมนี้นะฮะ โอ้ หนังท่าทางจะหลอนใช้ได้เลยนะฮะ ก็กำกับความสยองแล้วก็ภาพยนตร์นี้ทั้งหมดเนี่ย ก็กำกับโดยพี่ไม้นะฮะ ที่เคยกำกับพี่นาคตั้งแต่ภาค 1 ยันภาค 3 เลยนะฮะ ก็ถือว่า เฮ้ย แนวทางนี้อาจจะเป็นทางถนัดแกที่ทำแนวแบบมีความสยองขวัญหน่อย แต่ว่ารอบนี้จะยังไม่ได้เห็นความตลกแบบที่เราเห็นในพี่นาคเนาะนะฮะ อันนี้อาจจะเป็นการแบบพูดถึงความสยองจริงจังเลยก็ได้ปั้นความกลัวปลุกความขลังหลังความตายแต่ที่ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของหนังเรื่องนี้เนี่ยก็อยู่ที่นักแสดงรุ่นใหม่ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภูวินนะฮะ โอ้รอบนี้มาเต็มตัวในฝั่งหนังนะ เพราะปกติเราจะเห็นภูวินในซีรีส์เยอะนะ รอบนี้อัพภูมิพัฒน์ก็มาด้วยนะครับ มีนิกคุณาทิพย์ มีเจมส์ภูริพัฒน์นะฮะ มีป๊อปสุริยา มีฮัตซีววงศ์ มีปราชละวี มีพี่เอ็ดดี้เฮงนะฮะ มีกาโต้ มีน้องยูโร แล้วก็แบงค์พงศกร แบงค์ณัฐวัฒน์ เซนจตุวิทย์ และก็เอมมี่ทัศรนะฮะ มีเยอะเลยเหมือนกันนะฮะที่เป็น cast ที่มาเล่นในหนังเรื่องนี้ ชื่อแปลกดีครับผม ไม่ใช่หุ่นยนต์นะฮะ หุ่นพยนต์